ขอต้อนรับชาว Chomdow ทุกท่านค่ะ เทปนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีพิจิก ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับชาวพิจิกที่ผ่านการผูกดวงด้วยเวลาเกิดของตัวเราเอง อันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่มีเวลาเกิดก็ให้ยึดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ ใครเกิดในช่วงวันดังกล่าวนะคะ ก็อนุโลมให้เป็นชาวพิจิกค่ะ สำหรับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก คุณมีไพ่ราชินีไม้ขึ้นทำงานที่จุดเจ้าชะตาค่ะ และมีสามเหรียญขึ้นที่ตำแหน่งแรกตำแหน่งตนุค่ะ ในช่วง สามสี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพิจิกผลักดันตัวเองให้ออกนอกกรอบที่ตัวเองตีไว้ค่ะ ข้อดีก็คือคุณจะเจอช่องทางที่จะทำให้คุณสร้างเงินสร้างงาน สร้างชีวิตในแบบใหม่ๆค่ะ ข้อเสียคือระวังความผิดพลาดซ้ำซากค่ะ ดังนั้นไตรมาสสุดท้ายของปีนี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ชาวราศีพิจิกต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเตือนใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นซ้ำสองในปีหน้าค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสตัวแทนสติ ความไม่ประมาทและการมีเหตุผลกำลังจะโคจรตกภพมรณะของจุดเกิดเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ และเมื่อราชินีไม้เขาขึ้นมาในจุดเจ้าชะตานั่นหมายถึงคุณจะต้องมีสติมีความคิดที่มีเหตุผล ห้ามใช้ความมั่นใจจนเกินขอบเขตค่ะ ห้ามประมาทน้ำใจคนรอบข้างค่ะ เพราะว่าความคิดและการกระทำของคุณจะนำคุณไปเจอกับปัญหาบางอย่างค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้คำพูด และก็รวมไปถึงเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลค่ะ โดยธรรมชาติของพิจิก คุณจะเสียเรื่องคำพูดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมค่ะ เนื่องจากว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ และดาวประจำตัวคือดาวอังคารค่ะ เมื่อไหร่ที่ดาวคู่นี้เขาโคจรมาสัมพันธ์กัน คุณต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในเวลานี้ค่ะ ดาวพุธกำลังโคจรพักองศาอยู่ที่จุดเกิดของชาวพิจิกค่ะ และถ้าหากว่ามีดาวอังคารตั้งรับอยู่ที่พิจิกก็ต้องระวังค่ะ เพราะอาจจะเกิดกรณีน้ำผึ้งหยดเดียวค่ะ ราชินีไม้เป็นไพ่ตัวแทน working woman ค่ะ ความโดดเด่นของราชินีไม้อีกข้อหนึ่งก็คือ จะไม่ยอมเป็นผู้ตามค่ะ จะต้องเป็นผู้นำเท่านั้นค่ะ คุณมีความแคล่วคล่อง มีความสามารถเฉพาะตัว และก็ชอบเข้าสังคมค่ะ คุณยังเป็นคนช่างพูดช่างคุยค่ะ และในช่วงที่ดาวพุธโคจรพักองศายาวๆ จนถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่เปราะบางมากสำหรับคำพูดค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยที่ ห้า ช่วงอายุระหว่าง สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ปี คุณมีดาวพุธโคจรพักองศาในภพสุภะค่ะ และในจุดเดียวกันนี้คุณมีไพ่สองดาบทำงานอยู่ด้วยค่ะ สองดาบเขาเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ mass communication ค่ะ หมายถึงชีพจรลงเท้าค่ะ เจ้าชะตามีเรื่องที่ต้องเดินทางทั้งใกล้และไกลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดาวพุธพักองศาในตำแหน่งพินทุบาทจะส่งผลเสียหายมากในภพอริมรณวินาศค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ผู้ที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบสอง และ ห้าสิบแปด ค่ะ คุณมี The Tower ขึ้นที่หน้าที่การงานและมี The Fool อยู่ในภพการเงินค่ะ Tower เป็นไพ่ในฝ่ายบาปเคราะห์ค่ะ ไม่ค่อยจะให้คุณในเรื่องของหน้าที่การงานเท่าที่ควรค่ะ The Tower เป็นตัวแทนของดาวอังคารค่ะ ซึ่งหมายถึงเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความหุนหันพลันแล่น เรื่องวุ่นวายต่างๆนานา และก็รวมไปถึงเรื่องของสงครามด้วยค่ะ ไพ่ใบนี้จะให้คุณกับคนที่ทำงานอยู่ในสายวิศวกรโยธาหรือก่อสร้างค่ะ หรือคนที่อยู่ในสายอาชีพฉุกเฉินค่ะ อย่างเช่นพนักงานดับเพลิง กู้ภัย อาสาสมัคร นายแพทย์ พยาบาลฉุกเฉิน ตำรวจ โดยเฉพาะตำรวจที่อยู่ในสาย หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ และก็รวมไปถึงผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนค่ะ สองดาบในภพสุภะ The Tower ในภพกัมมะ และ The Fool ในภพการเงิน สำหรับโครงสร้างนี้ความอดทนที่อยู่กับความอึดอัดในสายงาน มันเดินทางมาถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะ ประมาณว่าถ้าออกจากงานได้วันนี้พรุ่งนี้เลยยิ่งดีค่ะ แต่ช้าก่อนค่ะ ในช่วงที่พุธพักองศายาวๆไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้ามตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆที่อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในระยะยาวค่ะ และจากโครงสร้างนี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะได้งานใหม่ที่ถูกใจกว่าเดิม แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคุณก็จะไปเจอปัญหาที่วนลูปค่ะ ในที่สุดคุณก็จะอยู่ตรงนั้นไม่ได้นานค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องหาเรื่องออกมาอยู่ดีค่ะ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเราอาจจะมีการเข้าๆออกๆ เข้าๆออกๆ กับการสมัครงานใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่สิบสาม ห้าสิบสี่ และ หกสิบห้า เป็นต้นค่ะ คนในกลุ่มนี้มีโอกาสย้ายงานอย่างกระทันหันค่ะ ใครมีงานทำอยู่ตอนนี้ต้องถือว่าโชคดีที่สุดแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามฤตยูทำงานอยู่ในภพการเงินของลัคนาโลก ลัคนาเมือง อีก ห้า ปีค่ะ และในจุดเดียวกัน มฤตยูยังเล็งชาวราศีพิจิกอีก ห้า ปี เช่นเดียวกันค่ะ และภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยูจะส่งผลถึงกระเป๋าสตางค์ของชาวพิจิกในช่วงอายุ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบเก้า สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบหก หกสิบสอง หกสิบเจ็ด เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าจะมองให้มันเบาลงมาหน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะมองได้ว่าคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานค่ะ แนวทางในการแก้ไขคือนิ่งๆ เฉยๆ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ค่ะ วิธีนี้อาจจะทำให้เราพ้นจากอิทธิพลของ Tower และมฤตยูได้ค่ะ สำหรับคนดวงดีคุณอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินกับการซ่อมบ้าน ปลูกบ้าน ซื้อรถซ่อมรถนะคะ หรืออาจมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ค่ะ ในทางของโหราศาสตร์พุทธ ถ้าหากว่าจะให้สบายใจจริงๆ ก็อาจจะต้องไปทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ นอกจากการทำบุญให้กับตัวเองแล้ว การเป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่น ก็จะเป็นการแก้ทางอิทธิพลของดาวมฤตยูและ Tower ได้ค่ะ ชมดาวก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นจิตอาสากับงานทางพระพุทธศาสนาก็สามารถจะติดต่อกับชมดาวเข้ามาได้เลยค่ะ เนื่องจากในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ เราจะมีกิจกรรมจิตอาสาเกี่ยวกับพิธีอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกันก็ติดต่อชมดาวเข้ามานะคะ สำหรับคนที่โชคดีมากเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการทำงาน ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปค่ะ The Tower ที่เขาคู่กันมากับ The Fool ในภพการเงิน อันตรายในเรื่องของกระเป๋าเงินรั่วค่ะ รั่วในที่นี้หมายถึงเรามีโอกาสที่จะทำเงินทองเข้าของที่มีมูลค่าสูงสูญหายอย่างไม่คาดฝันค่ะ ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นไปแล้วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะ เนื่องจากนิสัยของ Tower เขาชอบซ้ำเติมซ้ำสองค่ะ และโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวเดินพักองศาทั้งกระดานอันนี้น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหายุ่งยากต่างๆ ที่เคยส่งผลถึงรายได้ ส่งผลถึงหน้าที่การงาน ส่งผลถึงชื่อเสียง อาจจะวนกลับมาให้เราต้องแก้ไขอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีประเด็นในเรื่องของกฎหมายและคดีความค่ะ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอายุ สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สามสิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสี่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า หกสิบสอง และ หกสิบหก เป็นต้นค่ะ คุณมี หก เหรียญ หก ถ้วย อัศวินไม้ และ สอง ถ้วย ทำงานในจุดของอารมณ์ เครดิต ชื่อเสียง และความรักค่ะ แต่ในฝั่งของดวงดาว ชาวราศีพิจิกกำลังได้รับอิทธิพลจากมฤตยูและดาวพฤหัสซึ่งกำลังพักองศาอยู่ณตำแหน่งเล็งดวงชะตาค่ะ และยังเป็นมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งเรือนเกณฑ์ด้วยค่ะ ซึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องของความรักที่รักๆเลิกๆค่ะ บางคู่อาจจะมีความสัมพันธ์แบบ long distance ค่ะ ซึ่งก็อาจจะห่างกันด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยระยะทางค่ะ โครงสร้างของไพ่แบบนี้นะคะ คนที่รักกันปานจะกลืนกินนี่ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ รักกันมากไม่ดี คิดถึงกันบ่อยๆก็ไม่ดี โทรหากันทุกวันทุกเวลาทุกนาทีก็ไม่ดีค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ชาวราศีพิจิกมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะชาวพิจิกวัยที่สี่นอกจากจะเจอมฤตยูจรเล็งอยู่ในภพปัตตนิแล้ว มฤตยูดวงเดียวกันยังทำงานอยู่ในภพพันธุของลัคนาวัย ซึ่งในจุดของลัคนาวัยคุณกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ค่ะ วัยที่สี่ก็ได้แก่ผู้ที่มีอายุอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ปีค่ะ และสำหรับวัยที่ห้ามีอายุอยู่ระหว่าง สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ปีค่ะ วัยที่ห้านอกจากจะเจอมฤตยูเล็งจุดเกิดแล้ว คุณยังโดนอิทธิพลจากราหูทับวัยค่ะ ส่วนวัยที่สองและสามซึ่งอยู่ในช่วงอายุไม่เกิน สามสิบหก ปี คนในกลุ่มนี้จะเจอความสัมพันธ์แบบมาเร็วไปเร็วค่ะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องหาคนที่อยู่ในกลุ่มที่มีตำหนิค่ะ ซึ่งก็ได้แก่คนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติดหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติไปเลยค่ะ โครงสร้างของไพ่และอิทธิพลของดวงดาว บอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วควรจะแยกห้องนอนค่ะ คู่ไหนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็จะได้เปรียบกว่าคนที่จดทะเบียนค่ะ สำหรับคนโสดไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ ถ้าหากว่าเจอคนเข้ามาในช่วงเวลานี้ มันจะไม่ใช่ความรักค่ะ มันจะเหมือนความหลงค่ะ คนที่เข้ามาอาจจะพกปัญหาอะไรบางอย่าง เป็นปัญหาที่ยากต่อการแก้ไขด้วยนะคะ งานนี้ถ้าหากว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์หรือรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้ให้ยั่งยืน ต้องรู้จักที่จะถอยกันบ้างเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ และก็ต้องรอให้เป็นเย็นให้ได้ด้วยค่ะ คุณมีหกดาบขึ้นที่ภพอริ แปดถ้วยที่ภพมรณะ และ The Lover ที่ภพวินาศค่ะ เป็นโครงสร้างของโรคที่มากับอากาศค่ะ ตั้งแต่เป็นไข้หวัดธรรมดา เป็นไข้หวัดใหญ่ ติดเชื้อโควิด หรือไม่ก็ติดเชื้อในปอดค่ะ นอกจากนี้ยังต้องพยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากด้วยค่ะ และรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเดินทางทั้งทางน้ำและทางบกค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพใจที่เข้มแข็งค่ะ บางคนที่ไม่ป่วยกายแต่อาจจะป่วยใจค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะต้องเตรียมยารักษาร่างกายแล้วยังต้องเตรียมยารักษาใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ และก็หวังว่าทุกๆคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ